เหตุการณ์ร้ายๆรุนแรงเนี่ยเกิดขึ้นต่อเนื่องหลายวันจริงๆพี่กันก็ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงรายยังอยู่ที่เวียงป่าเป้าเมื่อวานนี้เข้าไปในพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนเพราะว่าเดิมทีมีถนนน้ำซัดตุ้มกลายเป็นว่าสองข้างไม่สามารถไปมาหาสู่กันได้เมื่อวานเลยต้องทำสะพานเอาไว้ฮะสะพานเอาไว้ใช้แต่ท่านดูข่าวนี้ให้จบครับ ดูให้จบจะพบพี่กัน กันจอมพลังลงพื้นที่พบทุกวันอยู่แล้วดูให้จบกันแล้วกันพี่น้องประชาชนชาวบ้านเขาร่วมแรงร่วมใจกันในพื้นที่ของบ้านแม่ปูนล่างหมู่9ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายเอาท่อนซุงท่อนไม้ขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดเล็กไม่ได้นะขนาดใหญ่เอาขนาดใหญ่มาวางเรียงไว้เพื่อเป็นสะพานชั่วคราวแล้วจากนั้นเขาจะมีอุปกรณ์ในการล็อก
เออ
คล้ายๆกับว่าเป็นแผ่นสะพานแบรี่
เออ
ของพี่ๆทหารแต่พี่ๆทหารน่ะเป็นเหล็กอันนี้เป็นไม้ซุง
ครับ
ไม้ใหญ่ล็อกเอาไว้แล้วมีที่จับอะไรเห็นไหมทำที่จับเอาไว้เรียบร้อยแล้วนี่คือความพยายามของชาวบ้านพี่กันจอมพลังก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะเพื่อให้การสัญจรไปมาสามารถเดินหน้าต่อไปได้เป็นสะพานไม้เพราะว่าถนนเดิมน้ำป่าพัดพาหายหายไปไหนแล้วไม่รู้
ขาดไปเลย
ขาดเรียบร้อยแล้วแล้วงานนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหลังจากวางไม้ท่อนสุดท้ายล็อกไม้เรียบร้อยคนสามารถเดินผ่านไปผ่านมาได้และแล้วสะพานนี้ได้รับการใช้งานอย่างเป็นทางการทันทีแปลง่ายๆแบบนี้มีชาวบ้านในพื้นที่เขาท้องและเขาคลอดเอง
อืม ฮะ
ก็เลยต้องนำเด็กตัวแดงๆคนนี้ออกมาให้ถึงมือพี่ๆเจ้าหน้าที่คุณหมอโดยเร็วที่สุดโดยผ่านสะพานแห่งนี้มีบรรยากาศ
โอ้โฮ
ใช่ใช่น่าจะ ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายค่ะ
แข็งแรงไหม
แข็งแรงค่ะเริ่ม รอนี่แหละเขารออยู่นี่
โอ้โฮอันนี้คือเพิ่งคลอดสดๆ
ผู้หญิง
เพิ่งคลอด
ร้อนๆ
ผู้ชายครับ
นี่ไม่ใช่แม่นะ
เออ
นี่ญาติของคุณแม่
แข็งแรงไหม
ครับ
และคุณแม่ออกมาไม่ได้คือเพิ่งคลอดออกมาแล้วที่บอกไว้ให้ตกใจเล่นๆว่าคุณแม่
เออ
ระวังรถระวังรถ
คลอดเอง
ฮะ
ตัดสายสะดือเอง
หมอตำแยมีไหม
ไม่มี
โอ้
คลอดเองคนในบ้านบอกก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องเขาตั้งครรภ์และเขาจะคลอดในช่วงนี้เพราะทุกคนน้ำท่วม
อา
ทุกคนอยู่บ้านตัวเองหมอตำแยอ๋อบ้านหมอน้ำท่วม
อืม อืม
เหมือนกันเพราะฉะนั้นหมอตำแยแกก็ไม่รับงานในขณะนี้เหตุการณ์นี้ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์โคตรพิสดารเลย
โอ้โฮ
1. สะพานเพิ่งสร้างเสร็จ 2.
ครับ
น้องคลอดออกมาพอดี 3. น้องคลอดด้วยตัวน้องเองตัดสายสะดือเองผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงอะไรผู้ชาย
เออ ผู้ชายผู้ชาย
ญาติเลยต้องพามาแม่เดินไม่ไหว ให้แม่อยู่บ้านก่อนเพิ่งคลอดแล้วเดี๋ยวค่อยเอาแม่ออกมาก็แล้วกันนะครับเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นมิติที่ดี
เพราะเพิ่งคลอด โอ
โดยบัง้เอิญจริงๆ
ดู โอ้ตัวแดงจิ๋วเลย
ตัวแดงเลยอ่ะ
เนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ด้วย
ปลอดภัยแล้วถึงมือคุณหมอนะครับมาส่งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่และบอกให้ไม่สบายใจว่าเวียงป่าเป้าสะพานพัง
เออ อืม
5ที่
โอ้โฮ
ตอนนี้สามารถทำได้1ที่
เออ
ยังมีอีก4ที่ค่อยเป็นค่อยไปพี่กันก็ยังอยู่ในพื้นที่เวียงป่าเป้า
โอ้โหครั้งนี้ถือว่าโชคดีนะสะพานเสร็จปุ๊บได้ใช้ปั๊บทันที
ครับ
ทันทีจริงๆ
อืม
ถ้าไม่มีสะพานเนี่ยไม่รู้เลยนะคะว่าจะพาน้องทารกเนี่ยออกมาได้ยังไง
ใช่ครับ
ครับ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ